ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นวันแห่งความทรงจำอีกวันหนึ่งของข้าราชการส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเหว เมื่อปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ถึงวันเกษียณอายุราชการ จากวันแรกของการเริ่มต้นสู่วันสุดท้ายของการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ทำงานที่เกิดขึ้น ภารกิจการงานช่วยสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จักกลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ มาจนถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจร่วมกัน แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างทาง นายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ปลัดเทศบาลตำบลโคกสะอาด เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สอง หมู่ที่ สิบ บ้านหนองคล้อ ตำบลบ้านตาล อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีรัฐศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตด้านครอบครัว ปลัดหนุ่มผู้มากด้วยไฟแห่งการทำงาน มีความรักสันโดษจึงครองโสดเรื่อยมา นายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ นับแต่นั้นมา ตำนานชีวิตข้าราชการจึงได้เริ่มต้นขึ้น นายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ได้บอกเล่าเรื่องราวในช่วงเริ่มต้นของการทำงาน ว่าได้ใช้ความตั้งใจจริงและความอดทน เป็นสิ่งสำคัญของการเริ่มต้นการทำงาน นายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ได้ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต เป็นระยะเวลา สอง ปี นายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด ได้ยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลโคกสะอาดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทศบาลตำบลโคกสะอาด เป็นสถานที่ทำงานแห่งที่สอง และเป็นที่สุดท้ายในชีวิตข้าราชการของนายทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ นับระยะเวลาการเดินทางในสายงานข้าราชการที่เทศบาลตำบลโคกสะอาดทั้งสิ้นเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี สิบห้า วัน การทำงานกับพี่น้องประชาชนในทุกหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลโคกสะอาดที่ผ่านมา บ่งบอกได้ถึงการเป็นปลัดที่ติดดิน มีความสนิทสนมกับพี่น้องประชาชนแบบเป็นกันเอง ด้วยบุคลิกภาพที่เรียบง่าย หนักแน่น มั่นคง จริงใจ และชอบความสนุกสนาน โดยมีหลักการที่ใช้เป็นแนวทางการทำงานที่ว่า จงทำดี จงทำดี มีคุณธรรม ถือคำสัตย์ ซึ่งเป็นศิลปะแห่งการทำงานอย่างมีความสุขของปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งจนถึงปัจจุบัน ปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ต้องรับผิดชอบดูแลภารกิจทั้งปวงเพื่อประโยชน์และความสงบสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโคกสะอาด กับภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข การทำงานของปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจที่ผ่านมา เป็นการทำงานที่มากด้วยความรู้สึกที่ดีๆ และมีคุณค่าทางจิตใจที่มิอาจลืมได้ แม้งานของปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจจะล้นมือ แต่กลับมีแรงมุ่งมั่นในการทำงานอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีของลูกน้อง เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนในเรื่องครองตน ครองคน และครองงาน ชีวิตของปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจที่ประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ใช่ชีวิตที่ได้มาอย่างง่ายดาย หากเป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาบนคุณสมบัติอันมั่นคง คือความเสียสละ ความมานะ ความพากเพียร ความมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว ความหนักแน่น และความมีน้ำใจ ชีวิตคนเรานั้นเดินจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตลอดเวลา ไม่เคยอยู่กับที่ รู้หรือไม่รู้ชีวิตคนเราก็เดินอยู่อย่างนั้น ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือบทบาททางสังคม ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา แต่คุณธรรมความดีความผูกพันทางจิตใจ ต้องช่วยกันรักษาไว้ให้คงมั่น แม้ความผูกพันในตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลโคกสะอาดกำลังจะสิ้นสุดลง ตามเงื่อนไขของทางราชการ แต่ความรัก ความเคารพ และความผูกพันในใจไม่อาจสิ้นสุดลงได้ ภาพความทรงจำที่ปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจ ได้แสดงออกแก่พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโคกสะอาด จะเป็นพลังให้ปลัดทวีศักดิ์ ภิรมย์ใจและครอบครัวประสบแต่ความสุขในเส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ด อย่างมั่นคงตลอดไป
คำว่าข้าราชการของผม คือผู้รับใช้ประชาชน และทำให้ประชาชนมีความสุข คำว่าข้าราชการของผมคือข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือผู้ทำงานแทนพระองค์ ในฐานะของคนที่ทำงานของพระองค์ เราจึงมีหน้าที่อันสำคัญในการช่วยเหลืองานของพระองค์ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ดังนั้นคำว่าข้าราชการจึงเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเปี่ยมไปด้วยอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่เราต้องแบกไว้เพื่อประชาชน จำไว้เลยว่า สัจธรรมของอาชีพราชการของเรา เราอาจจะเลือกบางอย่างได้ และบางอย่างก็เลือกไม่ได้ พยายามดูตัวอย่างที่ดีของผู้บังคับบัญชาไว้ ต้องไม่เกี่ยงงาน ไม่นิ่งดูดาย และมีน้ำใจ งานใดที่ได้รับผิดชอบ ต้องเตรียมการเป็นอย่างดี ต้องทำงานด้วยจิตสำนึก รักงาน สู้งาน ใส่ใจงาน ทำงานด้วยปัญญา และจะต้องปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการให้ประชาชนศรัทธาให้ได้ โดยยึดหลักคุณธรรมในการทำงานและดำรงชีวิต ชีวิตของเราจะสูงด้วยคุณธรรม ก้าวไปด้วยความมั่นคง มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน